พาณิชย์จัดเต็มส่งเสริมสินค้ารักษ์โลก จับมือภาคเอกชนขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ ร้อยตรีจักรา ยอดมณี รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า กระทรวงพาณิชย์มีกำหนดจะจัดงาน Thailand Local SDGs Plus Expo 2025 ระหว่างวันที่ 22-24 สิงหาคม 2568 ที่ Hall 7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยจะเป็นครั้งแรกที่กระทรวงพาณิชย์จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าที่ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goal ของสหประชาชาติ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกระทรวงพาณิชย์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าให้เข้มแข็งเป็นธรรมและเติบโตอย่างยั่งยืน
ครับปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่กระทรวงพาณิชย์ได้จัดงานโดยสนับสนุนสินค้า SDG โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันหลายหน่วยงานทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมต่างๆในกระทรวงพาณิชย์นะครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั้ง 76 จังหวัดในการที่จะคัดเลือกสินค้าที่จะตอบโจทย์เป้าหมาย SDG ของสหประชาชาตินะครับซึ่งแบ่งเป็น 3 เสาหลักด้วยกันนะครับคือเสาหลักด้านของเศรษฐกิจเสาหลักด้านสังคมนะครับและเสาหลักด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้ขาดไม่ได้เลย แนวความคิดในที่นี้ก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งและก็การ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับอันนั้นคือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับกิจกรรมหลักในงานนะครับก็คือการแสดงและจำหน่ายสินค้าซึ่งจะมีสินค้าที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นเลยนะครับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมีความพร้อมและได้มาตรฐานนะครับและที่สำคัญตอบโจทย์ SDG รวมทั้งหมด 200 กว่าบูธด้วยกันนะครับนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรม Business Matching นะครับและก็การทำ Pitching ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากการขายสินค้าในงานที่ผู้ประกอบการและผู้ซื้อสินค้าจะได้ประโยชน์แล้วนะครับผู้ประกอบการยังได้ ขยายตลาดให้กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับอาจจะขยายข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง ขยายไปในระดับประเทศนะครับนำเข้าห้างในระดับประเทศหรือขยายไปต่างประเทศนะครับเนื่องจากงานนี้เรามีการรวบรวมและจัดทำ รายการสินค้าในรูปของ e-catalog นะครับแล้วเราส่งไปให้ทูตพาณิชย์ทั่วโลกส่งไปให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมในการเผยแพร่แล้วเรามีการเผยแพร่แคตตาล็อกบนเว็บไซต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นประชาชนผู้บริโภคหรือเป็นผู้ประกอบการที่อาจจะมองหาสินค้าเข้าร้านเข้าโรงแรมเข้าแพลตฟอร์มหรือเข้าห้างต่างๆก็ตามนะครับก็สามารถที่จะมา หาซื้อสินค้าใน ในช่องทางนี้ได้ครับ ครับ จริงๆคงไม่สามารถพูดได้หมดนะครับว่าสินค้าของ 200 บูธเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะขอแบ่งเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับจะมีสินค้าหลายประเภทที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ อย่างผ้าก็จะเป็นเส้นใยธรรมชาติ ย้อมจากสีของธรรมชาตินะครับ ใช้วัตถุดิบที่รีไซเคิลนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องยาง เครื่องหนังที่ใช้วัสดุที่เหลือใช้ เหลือใช้อาจจะดูไม่มีมูลค่านะครับ แต่พอเรานำมาประกอบไปด้วยดีไซน์ การผลิตที่ได้มาตรฐาน เหล่านี้สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะครับ นอกจากนี้สินค้าที่ตอบโจทย์ในแง่ของสังคม ก็จะมีสินค้าอัตลักษณ์ชุมชนต่างๆ สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI ซึ่งมีทั้งของกินของใช้ด้วยกันนะครับ มีหลายสินค้าที่มาจากวิสาหกิจชุมชน อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างสังคมให้มีความเข้มแข็ง การรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจซึ่งเป็นขาที่สำคัญในส่วนของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็สามารถที่จะเดินไปพร้อมๆกันนะครับ เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ผมจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ จะหาข้อมูลเพิ่มเติมดูทางเว็บไซต์ของ Local SDG ก็ได้ ไปร่วมงานได้ก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ การจัดงานในครั้งนี้ กระทรวงมีความคาดหวังใน2ส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจการค้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายของในงาน การเจรจาจับคู่ธุรกิจ business matching ทั้งในและต่างประเทศนะครับ อันนี้ ความคาดหวังส่วนแรกนะครับ ความคาดหวังอีกส่วนหนึ่งคือการสร้างความตระหนักรู้ อันนี้จะวัดเป็นมูลค่าได้ยาก แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคนเดินผ่านไปผ่านมา หรือคนที่รับรู้ข่าวสารนี้ ก็จะมีความตระหนักว่าเราสามารถที่จะสนับสนุน ช่วยโลกช่วยสังคมได้ โดยการส่งเสริมสินค้า SDG เนี่ยครับ สำหรับมูลค่าการค้าที่เราคาดหวังไว้นะครับ คือมากกว่า 500 ล้านบาท ซึ่งยอดณขณะนี้เท่าที่ผมรับทราบมาในเบื้องต้นนะครับ ก็มากกว่า 600 ล้านแล้วครับ เกินความคาดหวัง แต่ว่าเดี๋ยวจะเกินความคาดหวังไปมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวต้องรอดูในช่วงเวลาการจัดงานอีก 3 วันครับ